แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
ถ้าตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ที่ ญี่ปุ่น
ไคยูคังอควาเรียมนะ
หนาวมาก
<laughs> ลมแรง
จนแทบจะต้องใส่เสื้อหลายชั้นแล้ว ชั้นก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย
<laughs>
มันตั้งสามสี่ห้าชั้นอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูสัตว์น้ำกันดีกว่านะ
จ้า
ไปกัน
เดี๋ยวไปดูต่อไปได้เลย
ฝ่าไปเรื่อย นู่นนู่นนู่น ตัวนาคหรือเปล่า บีเวอร์เหรอ ไปยังไป โอ้โอ ปลาอะไรเนี่ย ลินมาเร็ว มาลิน น้องแมวน้ำอุ๋งอุ๋งจอมา ว้าว นั่นไง แมวน้ำอุ๋งอุ๋ง แมวน้ำ ค่ะ
ทองปลาสีทอง
ว่าไปพลอย
รับหมีมันยืนรับ
เอาเหรอ
มันมีตัวนึงมันบินลงไป ใช่
นั่นมันยืนรับมันแล้วน้ำแข็งต้มใส่หัวมันนะมันยืนรับมันสามตัว
นั่น
แล้วได้ถึงสามตัวแล้วมันยืนหลับ
จะกระโดดไหม จะกระโดดไหม
มันกำลังจะโดดนะ
ไม่โดด
เพื่อนมาก นั่นไง
<laughs> โอเคไปไปกัน
เจ๋งมากเลย
โอเคไปยัง มีอีกหลายตัว
นั่นไง
ให้มันเนียนนะเนียนมากเลยอยู่ตามตามหินนะ
เออ
ก็คือสองจันก็คือซักใจตัวเดียวกัน
เออ ว้าย แต่มันต้องอยู่ที่กว้างไง
มันมีกระจกจันในจันหนึ่ง
นั่นไง ตัวใหญ่ไปแล้ว
เออ
มันมาอยู่
แม่นที่เขาไปจับมันมันกิน
เออ
ดูตัวยักษ์เลย ตัวยักษ์อยู่ตรงกลางอ่ะ
โอ้ วัน
เจ้ายักษ์หรือเปล่า
เป็นวัน
มันมาวนอยู่ใกล้ๆเลยอย่างเงี้ย
เออ เห็นแล้ว
มันบังงับกันนะ
มันก็จะกินแต่
กินอิ่มแล้วมั้งไป
เสือ
ฉลาม ฉลามทราย
รู้จักด้วยเหรอ
ใช่ฉลามทราย
มันชาละวันมีอยู่สองตัวป่ะ
ฉลามทราย
นี่เลยตัวยักษ์อยู่นี่ตัวยักษ์อยู่นี่
มายัง
นี่นี่กำลังมากำลังมา
โอ้ย อุ้ยตัว
เนี่ย
ไปลูกไป เฮ้ย ตัวอะไร ดูมันอ้าปากดิ
โอ้โห้
โอ อันนี้มันเป็นเพื่อนกับมิต้ตี้
โอ ชนแล้วชนแล้วโป้ง
เอ้ย ดูมันมีฟันเปล่า
มันไม่มีฟัน แต่มันมีลิ้น
เฮ้ยมันชนอะไรนะมันชนตรงนั้นนะ
จนตะข่ายแล้ว เจ้าน้องเอ๋ย
เฮ้ยเห็นขยอ
That's uh, it will grow back It's your skin changes. Like if your skin peels, like
นี่เปล่าที่แม่ชอบกินเปล่า
no
เออ น่าจะ
then it grows back.
จะพ้นน้ำมันงา
เฮ้ย พูดแล้วหิวเลยไป เร็วๆเราจะตามสายน้ำไป
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ